นั่งสมาธิดูลมหายใจเข้าหายใจออก อยู่กับพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจออกพุทหายใจเข้าโธ พุทหายใจออกโธหายใจเข้า มันจะตั้งมั่นดี มันจะเป็นการตั้งมั่นดี หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แล้วเรามาสังเกตตอนที่หายใจออกพุทหายใจเข้าโธ หายใจออกพุทหายใจเข้าโธ จับดูความรู้สึกว่า สองแบบนี้แบบไหนมันกระชับแบบไหนจิตตั้งมั่นแบบไหนจิต มีความรู้สึกตั้งมั่นดีกว่ากัน ก็ให้ใช้แบบนั้น การทำสมาธิก็มีการบ้านให้ตัวเอง คือเมื่อสังเกตแบบนี้แล้วมันจิตตั้งมั่นดีไหมหรือว่าจิตโลเล ถ้าจิตตัวไหนทำให้จิตตั้งมั่นดีเราก็จับตัวนั้นเลยต่อไปก็ฝึกอย่างนี้แหละ จิตมันมีความตั้งจิตตั้งใจกว่า หายใจ ออกพุทหายใจเข้าโธ หายใจออกพุทหายใจเข้าโธ กับหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แบบไหนมันตั้งดี แบบไหนจิตและสติ มันรู้สึก กระชับ หรือบางคนก็ดูแค่ลม ดูลมธรรมดาหายใจเข้าหายใจออก ถ้าดูเท่าลมธรรมดาไม่มีคำบริกรรม บางคนมันกลับง่วงนะ ง่วง มันดูแล้วไม่มีอะไรพูด มันง่วง นี่ก็ต้องสังเกตเป็นการบ้านกันนะทำสมาธิต้องสังเกตเป็นการบ้าน การบ้านของใจตัวเองนั่นแหละไม่มีใครตอบให้ตัวได้หรอก เป็นโจทย์ให้ตัวเองตอบให้ตัวเอง นี่เรียกว่าการฝึกจิตทำสมาธิ ส่วนฝึกจิตให้เป็นปัญญาให้มีปัญญา ถ้าเป็นปัญญา ต้องดูกายเจาะกายพิจารณากาย จิตมันหลงกาย แต่ถ้าสติปัญญาสืบต่อและต่อเนื่อง เป็นอารมณ์โพชฌงค์ แม้ นั่งสมาธิ แม้จะออกจากสมาธิ จะยืนจะเดินทำกิจต่างๆ ต้องมีสติ การจะสืบต่อได้ต้องมีสติ สติรู้อารมณ์ รู้ความคิดนั่นแหละ คือความคิดมันยังเป็น ฝ่ายโลกอยู่เป็นฝ่ายกิเลสอยู่ มันจะออกไปเกาะ ข้างนอก แล้วก็มีสติรู้ทันมันออกข้างนอกเพราะกิจหน้าที่อันถูกต้องเพื่อเลี้ยงดูเลี้ยงขันก็อ่านได้ เมื่ออ่านจบเรียบร้อยก็ดำเนินตามกิริยาที่เราจะต้องดำเนินนั่นแหละ แล้ว อบรมจิตว่า กิจต่างๆเหล่านี้ เป็นเพียงแค่ กิจทางโลกเท่านั้นไม่สามารถพ้นจากโลกได้ แต่เป็นกิจที่ต้องทำเพื่อเลี้ยงขัน เป็นภาระจำยอมว่างั้นเถอะจำยอม แต่จิต ก็อบรมต่อไปว่าทุกอย่างไม่เที่ยงทั้งหมด แล้วก็ค่อยเข้ามาอยู่กับคำบริกรรม เมื่อออกไปอีกก็คิดอย่างเดิม แต่ถ้ามันออกไปเป็นธรรม เป็นอย่างไรเรียกว่าออกเป็นธรรม ออกไปปุ๊บไปคิดว่าโอ้ร่างกายของคนนั้นคนนี้เห็นคนอื่นมาเห็นต้นไม้เห็น ภูเขาเห็นวัวเห็นควาย น้อมพิจารณาว่าวัวควายนี่มีอายุการไม่นานนัก ก็จะเสื่อมสลายดับไปหมด อันนี้จิตมันออกแล้วเป็นธรรม มันจะพิจารณาเป็นเห็นไตรลักษณ์เห็นอนิจจังในสภาวะธรรมภายนอก คือผู้อื่น สัตว์อื่น สิ่งอื่นก็คือพวกต้นไม้ภูเขา บ้านช่องเรือนชาน เมื่อพิจารณาจบ สิ่งเหล่านั้นจะเสื่อมสลายไป โอปนยิโกธรรมะบอกว่าโอปนยิโกปจตังเวทิตโพวินยูหีติ พึงน้อมเข้ามาที่ตน วิญญูชนย่อมรู้เฉพาะตน สิ่งต่างๆเป็นอย่างนั้น แม้ตัวเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนี่โอปนยิโกน้อมมา เป็นอย่างนั้นอย่างไรล่ะ ก็ผ่านไป10 ปีเหมือนสัตว์เหล่านั้นแหละเหมือนคนเหล่านั้น10 ปีก็จะเป็นสภาพนี้ คือเอาใจอ่านกายตัวเอง เอาใจอ่านกายนี้เรียกว่า จินตามยปัญญาหรือภาวนานั่นแหละอบรมอยู่ หรือเรียกว่าการเจริญอริยมรรค มรรคแปลว่าทาง อริยะแปลว่าทางเข้าไปสู่ความเป็นอริยะ พระอริยะต้องเรียนรู้ตัวนี้ เรียนรู้ตัวนี้ ถ้าไม่เรียนรู้ตัวนี้เป็นอริยะไม่ได้ ในครั้งพุทธกาลนี่คนบำเพ็ญพจน์เป็นฤาษีเป็นดาบสเยอะ มีสมาธิมีฌานชั้นสูงเยอะ นะเหมือน ฤาษี500ตน อาชฎิลสามพี่น้องก็เป็นฤาษีเหมือนกัน1,003 ตน ก็มีสมาธิมีฌาน อาลาลดาบสอุทกาดาบสก็เป็นฤาษีเหมือนกันเป็นดาบสดาบสก็ฤาษีกับตัวเดียวกันนั่นแหละแล้วแต่จะใช้ศัพท์เรียก ก็ได้ฌานชั้นสูงเป็นโสดาบันไม่ได้สักคนเลยนะ นี่มีฤาษี ที่อนาถวิ โคสกามหาเศรษฐีอุปถาก ได้มากินอาหาร ที่โคสกะได้ตั้งโรงทานถวายทาน ก็เลี้ยงดูฤาษี500ตน อยู่ในป่าท้ายหมู่บ้าน ตอนเช้าก็มา นั่ง นุ่งห่มหางเสือ แล้วก็มานั่งกินอาหารอยู่ในบ้านของโคสกามหาเศรษฐีตอนนั้นโคสกามหาเศรษฐียังไม่พบพระพุทธศาสนา ว่าปรารถนาบุญจึงต้อง ให้ทานแก่บุคคลที่เป็นนักพรตนักบวช เพราะบุญมันมากกว่าคนปกติที่ไม่ได้เป็นนักพรตนักบวช อยู่ในท่ามกลางกิเลส นักพรตนักบวช เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ฤาษีทั้ง500เนี่ยได้กินอาหารเสร็จเรียบร้อยก็ ขออนุญาตฤาโคสกาว่า วันพรุ่งนี้นี่เรามาบอกท่านว่าเราต้องการไปเที่ยวป่า หิมพานต์ในป่าที่ไกล บางทีอาจจะไปเพลิดเพลินในป่าแล้วก็อาจจะไม่ได้มาพรุ่งนี้อาจจะมาไม่ทัน ถ้าไม่เห็นเรา มาในที่ฉัน ก็ถือซะว่าเราไปเที่ยวป่ายังไม่กลับ ก็เลยมาบอกจะไปไหนก็ต้องมาบอกก่อน กลัวเศรษฐีจะเตรียมอาหารไว้รอเต็มเลยแล้วแต่ว่าฤาษีไม่มา นี่ ฤาษีก็เลยเที่ยวป่าเดินไป เดินไป ยังไม่เป็นพระโสดาบันนะฤาษีเหล่านี้ไม่เป็นพระโสดาบัน ไปในป่าจนกระทั่ง เหนื่อย พบค่ำแล้ว ก็เลยพากัน เข้าไปในป่ามันหาแหล่งน้ำไม่มีน้ำจะหมดทำไงเดีย เดินหาน้ำบ่นี่เดินหามุดป่าเข้าไปก็ยิ่งเข้าไปลึกเข้าลึกเข้าในป่า ก็เลยเห็นว่ายังไม่รู้ไปทางออกไปทางไหน เพราะว่าอยู่ในป่าทึบอย่างนี้ดูดวงอาทิตย์ก็แทบจะมองไม่เห็น ก็เลย เห็นต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งต้นบุกใหญ่เลย ก็เลยไปนอนพากันไปนอน ทั้ง500เนี่ยนอนอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่นอนเต็มเลย เย็นแล้วก็พากันหลับ เพราะเดิน เที่ยวป่า มันเหนื่อย พากันหลับ พอหลับแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมานี่ ตอนเช้าหิวแล้วป่ะนี่ โอ้ยทำยังไงดี จะเดินกลับไม่รู้ทางไกลขนาดไหนกลับไปบ้านเศรษฐีออกไปเมืองโกสัมพี ก็เลยเห็นว่า ถ้าต้นไทรนี้มีเทวดาอยู่ ถ้าปรารถนาซึ่งบุญ หัวหน้าฤาษีคิดขึ้น เทวดารู้จักความคิดป่ะเนี่ย เทวดา ขอให้ฤาษีได้โปรดเอาอาหารมาให้เราหน่อยพอได้ประทังชีวิต เทวดาอยู่ที่นั่นไปเรียกว่ารุกขเทวดาอยู่ต้นไม้ต้นนั้น ได้ยินรู้จักเจตนานี้โอ้ เราเป็นเทวดามาสถิตอยู่ที่นี่ บุญทานเรายังไม่ได้ทำเลยในชาติเป็นมนุษย์ เราเพียงแค่รักษาศีลอุโบสถเพียงแค่ครึ่งวัน ส่งผลให้เราเนี่ย ได้มาเป็น รุกขเทวดาเป็นใหญ่ ในเหล่ากว่าเหล่าหมู่เทวดาที่สถิตอยู่ตามต้นไม้บริเวณป่าดงนี้ เราเป็นใหญ่กว่าหมู่เพราะอยู่ในต้นไม้ใหญ่กว่าหมู่ มีฤทธิ์มาก พอเทวดาเหล่าอื่นได้อานิสงส์มาเกิดเป็นรุกขเทวดาด้วยผลบุญทาน แต่เรามีอำนาจใหญ่ด้วยผลแห่ง อุโบสถครึ่งวันรักษาศีลอุโบสถศีลแปดเครื่องมือ ตายแล้วมาเกิดนี่ สิ้นชีวิตจากโลกมนุษย์จึงมาเกิดที่นี่ แต่เรายังไม่ได้เติมบุญก็คือบุญทานไม่เคยได้ทำ ว่าแล้วก็ เนรมิตเป็นอาหารเป็นถาดถาดออกมาจากเง่าปรากฏเป็นถาดหนึ่งสองถาด ฤาษีก็หยิบถาดนี้ยื่นให้เพื่อนแล้วปรากฏวับอีกยื่นให้เพื่อน ฤาษีด้วยกันเกิดความอัศจรรย์ แต่ก็ยังไม่พูดอะไรอ่ะโอเคเทวดาคงอยากได้บุญจึงได้เตรียมอาหารมาให้ จึงพากันไปนั่งกินอาหาร เมื่อกินอาหารเสร็จแล้วยังน้ำบาดนี่โอ้กินน้ำกินอาหารเสร็จเรียบร้อย มันไม่มีน้ำทำไงอ่ะ ก็เลยคิดขึ้นว่า เรากินอาหารอิ่มแล้ว ยังเหลือแต่น้ำ เทวดาที่นี่ถ้าจะโปรดอนุเคราะห์น้ำให้แก่เราบ้าง ก็จะเป็นการดี ทีนี้น้ำเลยหยุดหยดออกมาจากรากไทรได้ รากไทรที่มันกุด เป็นเหมือนก๊อกน้ำเลยหยดหยดติ้งติ้งติ้ง เพื่อให้ฤาษีได้เห็นอ้าวน้ำหยดลงมา ฤาษีก็หากระบอกไม้ไผ่ที่ตัวเองพกอยู่เมื่อก่อนก็พกกระบอกไม้ไผ่ เป็นภาชนะเพื่อพกน้ำไป ฤาษีตนไหนที่มีน้ำเต้าก็เอาน้ำเต้าออกมา โบราณเนี่ยมีพกน้ำเต้าได้ตาพาเคยพกไหมน้ำเต้า ฮะ เอาน้ำเต้าไปนาเนาะยังไม่มีแกลลอน น้ำเต้าใส่น้ำ ฤาษีก็เอาน้ำเต้าออกมาบางคนก็มีกระบอกไม้ไผ่ออกมาตวงเอา พอยื่นกระบอกไม้ไผ่ไปตวงเอาปุ๊บน้ำมันจะโจกออก แต่พอออกมันหยดติ๊งๆ ก็เลยพากันเอาน้ำเต้าไปลองเอาปอกไม้ไผ่มาลองจนครบ500รูปของฤาษีเนี่ย พอกินน้ำอิ่มน้ำสำราญ พอกินน้ำอิ่มน้ำสำราญก็เลยบอกว่า เทวดาช่างมีอานุภาพมากเหลือเกิน บันดาลด้วยอานุภาพด้วยอาหารด้วยน้ำให้เรา อยากเห็นหน้าอยากปรากฏ อยากเห็นหน้า ขอให้เทวดาปรากฏให้เห็นแน่เป็นยังนะเทวดา เทวดาก็เลยปรากฏกายให้เห็น มีรูปทรงใสชฎาผิวพรรณสะอาดสะอ้านรูปร่างหน้าตาดีมาก เลยถามว่าท่านมีอานุภาพมีฤทธิ์มากขนาดนี้ บุญญาธิการสูงขนาดนี้ท่านทำบุญด้านใดมา หรือเทวดาเหล่าใดมอบ ฤทธิ์อย่างนี้ให้เจ้าหรือพรหมเหล่าใดมอบให้ ก็เลยบอกว่าไม่มีพรหมมอบให้ไม่มีเทวดามอบให้ อานุภาพแห่งการเป็นเทวดาเกิดจากบุญเท่านั้น ท่านทำบุญอะไรล่ะ โอ้ยอย่าให้พูดเลย บุญนิดหน่อยว่างั้น เอานิดหน่อยทำไมได้บุญเยอะขนาดนี้ ก็เลยพูดว่าโอ้ยอย่าให้เว้าเถอะอย่าให้ขี้คุยหลาย บุญหน่อยๆนึง อยากอายว่าอยากอายเว้า คืออายที่จะพูดเพราะบุญมันน้อย ถ้าบุญน้อยทำไมเกิดเป็นเทวดาขนาดนี้อูนเทวดาเกิด ชั้นจาตุมชั้นดาวดึงอากาศเทวดามีฤทธิ์อานุภาพ ของเราเทวดาซ่อนในต้นไม้เฉยๆ ไม่ได้มีอานุภาพอะไรเลย เทวดาชั้นดาวดึงยามาดุสิตอยู่ วิมานเมฆนู่นเลยไปอยู่อีกมิติเขามีอานุภาพยิ่งกว่า ใช่ไหมของเราอานุภาพน้อย ที่เราเห็นว่าอานุภาพน้อยจึงอยากได้เพิ่มบุญ จึงได้อนุเคราะห์พวกท่านนี่แหละ ว่าแล้วก็ ลองว่าให้ฟังหน่อยนะอานุภาพน้อย เลยบอกว่ารักษาศีลอุโบสถครึ่งวัน ท่านรู้จักศีลอุโบสถมาจากใคร ศีลอุโบสถคือศีลแปด วันหนึ่งคืนหนึ่ง รู้จักกับอนาถบิณฑิกาเศรษฐี อนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี่เป็นใคร บอกว่าเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้านี่ เป็นทาสรับใช้ของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี วันหยุดอนาถบิณฑิกาเศรษฐีจะให้ทาสกรรมกรหยุดรักษาอุโบสถศีลข้าพเจ้าเลยได้รักษาอุโบสถศีล แต่ข้าพเจ้าเป็นทาสรับใช้เพิ่งจะมาทำงาน นะ เพิ่นเลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง นะอาจารย์เคยเล่าให้ฟังแล้วล่ะ เพิ่นกลับมาจากท้องไร่ท้องนาแหละ หิวข้าว ก็เลยว่าจะขอ เขาก็เตรียมอาหารไว้ให้ เลยถามว่าพวกท่านไม่กินข้าวกันเหรอโอ้ข้าพเจ้าลืมบอกท่านว่าวันพระ เศรษฐีจะอนุเคราะห์ให้กับทาสกรรมกร โลกหน้า มันมีภัยอย่างมากถ้าสำหรับคนไม่มีบุญ เพราะฉะนั้นทาสกรรมกรอย่างเราไม่รู้จะเอาอะไรทำบุญ จึงได้บอกให้พวกเราเนี่ย รักษาอุโบสถศีลซึ่งเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่กว่ามหาทาน จึงได้หยุดการงานให้พวกเราพวกเราก็เลยมีโอกาสได้รักษาอุโบสถศีลนั่นแหละ แต่เราเนี่ยเป็นกรรมกรมาใหม่ เลยไม่ทราบจึงออกไปทำไร่ทำนาผู้คนไม่ได้ออกไปทำไร่ทำนาหรอกวันพระ เลยทำงานอยู่รอคนอื่นก็ไม่ไปไร่ไปนาปกติสายแล้วก็คนก็เต็มท้องไร่ท้องนา ก็เลยเดินย้อนกลับ เดินย้อนกลับก็เห็นผู้คนต่างๆก็หยุดกินข้าว ไปถึงช่วงนั้นก็เป็นช่วงเที่ยง ช่วงเย็น ปกติช่วงเย็นเป็นเวลาอาหารคนก็จะเรียกอาหารเอานู่นหน่อยเอาช้อนหน่อยเอานู่นหน่อย กลุ่มที่ล้างจานก็เสียงจานกระทบกัน เปิงปังเปิงปังเพราะว่าคนเป็น500อยู่ในบ้านเศรษฐีเนี่ยคน500ภาชนะก็เยอะอาหารก็เยอะคนก็จอแจ เสียงอึกกระทึกก็เยอะ แต่เฮา 3-4 คนก็ยังเสียงถ้วยเสียงจานปานนี่เนาะ คน500มันเสียง <laughs> ปานใดล่ะ บ้านเศรษฐีนี่อึกกระทึกมาก แต่วันนี้ทำไมเงียบ คนเขาไม่กินข้าวได้ก็นั่งเงียบนั่งสมาธิระลึกถึงบุญ เลยถาม พอถามว่าวัดลืมบอกว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถ มหาเศรษฐีก็เลยให้พวกเราได้มีบุญนั่นแหละอุโบสถคืออะไร บอกงั้น ข้าพเจ้า เป็นทาสก็เป็นกรรมกร จะมาพูดธรรมะให้พวกท่านให้คนทาสกรรมกรฟังมันก็บอกคืองั้นให้ท่านไปถามท่านเศรษฐีดีกว่าถามเจ้านายดีกว่า เลยไปถามเจ้านาย เศรษฐีเลยเล่าเรื่องอุโบสถศีลให้ฟัง อุโบสถมีข้อหนึ่งมีอะไรบ้างมันเล่าให้ฟังจนครบทั้ง8ข้อ บอกว่าโอ้ข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินมาก่อน วันนี้ข้าพเจ้าจะขอรักษาอุโบสถศีลด้วยได้ไหม บอกว่าท่านยังไม่กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยปกติเขากินข้าวคนเดียวตั้งแต่เช้า ถ้าจะรักษาอุโบสถศีลนี่มันเลยเวลาอาหารแล้วนะนี่ช่วงเย็นแล้ว ท่านสมาทานแสดงว่าท่านจะไม่ได้กินข้าวเลย จะสมาทานไหมวันหลังก็ยังมีโอกาส บอกว่าชีวิตข้าพเจ้าทั้งชีวิตเกิดมายากจน ต้องเล่ร่อน หาขอทานคนอื่นเขากิน ป่านนั้นก็ยังไม่มีอาหารจะพอยาไส้ กินบ้างอดบ้าง แต่ข้าพเจ้าได้มาเป็นทาสรับใช้ท่านเนี่ย มีอาหารกินอย่างบริบูรณ์ทั้ง3คาบ แต่ต้องเรียกแลกด้วยการ ทำงานรับใช้ ใช่ไหม ทำงานรับใช้ ทรัพย์สมบัติของท่านคงได้ด้วยบุญข้าพเจ้าจะขอเอาทรัพย์สมบัติเหมือนอย่างท่านในโลกหน้า ข้าพเจ้า ขอสมาทานอุโบสถศีล ตั้งหน้าตั้งตารักษาอุโบสถศีลดีกว่า อย่างน้อยข้าพเจ้าก็จะได้มีบุญบ้าง ว่างั้นก็เลยบอกว่าโอเคศีลทั้ง8ข้อที่เล่าให้ฟังท่านตั้งเจตนา เห็นไหม พุทธเจ้าถึงบอกว่า เจตนาหังภิกขเวสีลังวดามิ ภิกษุทั้งหลาย เจตนานั่นแหละเรียกว่าเป็นศีลถ้าเราตั้งเจตนาไว้ว่าจะรักษาศีล มันจึงเป็นศีล เด็กน้อยนอนแบเบาะดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ เขาไม่ได้ผิดศีลเรื่องอะไรเลยแต่เขาไม่มีเจตนาตั้งไว้ว่าจะรักษาศีลนี้จะไม่เป็นศีล คนป่วยนอนไม่สบายกระแหวกระแหวอยู่ในโรงพยาบาล ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยอาหารก็มีคนป้อน สายยางก็สูบน้ำเกลือก็ให้ไปไหนไม่ได้ทำบาปไม่ได้ลักทรัพย์ก็ไม่ได้ ประพฤติผิดในกามก็ไม่ได้ แต่ไม่เป็นศีล เมื่อไหร่ที่เขาตั้งเจตนาไว้เมื่อนั้นแหละเป็นศีล เพิ่นก็เลยตั้งเจตนา บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอตั้งเจตนารักษาอุโบสถศีล แต่ละข้อข้อก็เลยว่าตามมาปานาติปาตา อทินนาทานาอพรหมจริยา มุสาวาทา เห็นไหม สุราเมรยมัจจปมา วิกาลโภชนานัจจคีตวาทิตะวิสุกทัสนา แล้วก็อุจจาสยนะมหาสยนาว่าไป ตามภาษา คนอินเดียเขาก็พูดภาษานี้อยู่แล้ว นะ ว่าแล้วก็ ไปนั่ง อยู่ในมุมของตัวเองคนอื่นเขาก็นั่งนิ่งเงียบดูลมหายใจเข้าหายใจออกระลึกถึงกุศลศีลที่ตัวเองได้รักษา วันนั้น ข้าพเจ้าทำงานก็หนักด้วยไม่ได้กินข้าวด้วยท้องเจ็บท้องปวดยามค่ำคืนเที่ยงคืนมาท้องปวด เขาก็เอายามาให้ พอเอายามาให้ก็บอกว่าท่านกินข้าวเถอะ วันหลังก็รักษา ก็เลยเห็นว่า ชีวิตของข้าพเจ้า อยู่ข้างนอกก็ยากจน มาอยู่ข้างในต้องการจะ หาความพ้นจากความยากจนด้วยการรักษาศีลเพียงแค่ครั้งเดียวจะให้ข้าพเจ้าเลิกการรักษาศีลไม่ได้หรอก เห็นไหม รักษาศีลแค่วันเดียวจะให้เลิกนี่ตายซะยังดีกว่าเพิ่นว่าตายซะยังดีกว่าเด้ ฮะตาพายอมตายไหมเนี่ยเพื่อศีลเนี่ย บอกกล้าได้เนาะ โอ้ นี่มันตายซะยังดีกว่านี้ เอาชีวิตมาแลกเลย บอกว่าผมรักษาศีลเพียงแค่วันเดียวจะให้ผมเลิกแล้ว ผมว่าผมตายดีกว่า ขอให้ผมเนี่ยได้ปรโลกเบื้องหน้าอันเจริญดีกว่า ว่าแล้วเขาอดไม่ยอมกินข้าว รักษาศีลสมาทานตั้งมั่นแล้วจะให้เสียสัจจะได้อย่างไร สิ้นชีวิตจริงๆพอสิ้นชีวิตข้าพเจ้าจึงมาเกิดเป็นรุกขเทวดาที่นี่แหละด้วยอานิสงส์เสียดายไม่ได้รักษาอุโบสถศีลไม่รู้ก่อนหน้านั้นเห็นไหม เห็นไหมโอกาสไม่ใช่ง่ายนะ เสียดาย ไม่ได้มีโอกาสได้รักษาศีลรักษาอุโบสถ ว่าแล้ว อนาถบิณฑิกเศรษฐีรู้จักศีลได้อย่างไร อ้าวท่านเศรษฐีรู้ไหมว่า พุทโธ ธัมโมสังโฆ อุปันโนโลเกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้อุบัติขึ้นแล้วในโลก มหาเศรษฐีที่เป็นเจ้านายของข้าพเจ้าในชาติเป็นมนุษย์นั้น เพื่อเป็นสาวกในพระพุทธศาสนา ฤาษีได้ยินได้ฟังขนลุกเลยบาดขนลุกขนพองสยองก้าวเลยโอ้โห พุทโธธัมโมสังโฆอุปโนโลเกหูฝาดหรือเปล่าเนี่ย อะรุกขเทวดาลองพูดให้ฟังใหม่สิหูฝาดหรือเปล่าท่านพูดอะไรนะ เอ้าท่านฤาษีพุทโธธัมโมสังโฆอุปโนโลเก ฤาษีทั้ง500ได้ฟังครั้งที่สองยั้งตัวแทบไม่อยู่ ไม่เคยได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อุบัติขึ้นแล้วในโลก พวกเราขนลุกไหมเนี่ยได้ฟังอ่ะ ฮะ หรือว่าซื่อๆบ่ได้หัวซ่ายัง นั่นแหละจิตมัน ไม่มี พลังพอ จิตไม่ซึ้ง ขอฟังอีกหูฝาดหรือเปล่าใช่หรือเปล่าท่านพูดผิดหรือเปล่าพูดฟังใหม่ที่ เลยพูดครั้งที่สามว่าพุทโธ ธัมโมสังโฆอุปโนโลเก พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อุบัติขึ้นแล้วในโลก พอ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 ท่านไม่ต้องพูดอะไรต่อแล้วได้ยืนฟังการยืนยันถึง3 รอบขนาดนี้ ขอลาแล้วล่ะ พวกเรา ชีวิตวันนี้หรือพรุ่งนี้อาจจะสิ้นหรืออาจจะมาลาย พลาดโอกาสไม่ได้ฟังธรรมนี่เสียทีเลยนะ เห็นไหมขนาดฤาษีนะมีสมาธินั้นนะ ต้องอาศัยการฟังธรรมฟังความเข้าใจในเรื่องสัมมาทิฏฐิ ว่าแล้วก็ จะเดินทางไปพบพระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ที่เชตวันวิหาร ว่าแล้วก็เดินทาง ก่อนจะเดินทางไปก็เลยถือโอกาสแวะไปหา โคสกะมหาเศรษฐีถ้าไม่ลาเดี๋ยวโคสกะก็เตรียมอาหารไว้ต่อวันถัดๆไปแล้วก็เขาจะเสียใจต้องไปลาก่อน เพราะเศรษฐีเขาต้องทำโรงทานอยู่ เลยบอก เศรษฐีข้าพเจ้าจะลาท่านไปกรุงสาวัตถี โอ้ยท่านฤาษี ขอให้ท่านอยู่ก่อน เห็นว่าทายทานของข้าพเจ้าเนี่ยไม่เพียงพอหรือไม่ดีพอหรือเดี๋ยวข้าพเจ้าจะจัดอาหารให้ดีพอ ให้ยิ่งกว่านี้เพื่อจะให้ท่านอยู่เพื่อรับทายทานของข้าพเจ้าอย่าทิ้งนาบุญแก่ข้าพเจ้าเลย เห็นไหมเศรษฐีจะดึงฤาษีไว้เพราะถ้าฤาษีไปไม่รู้จะทำบุญยังไงบุญที่ดีอย่างเงี้ยมันไม่มีบุญผู้มีศีลมันไม่มี แสดงว่า เศรษฐีเนี่ยเข้าใจว่า ฤาษีไม่พอใจเรื่องอาหารของเขา จึงอยากจะหนีไปที่อื่น บอกไม่ใช่อย่างนั้นอาหารของท่านเนี่ย บริบูรณ์สมบูรณ์ แต่ข้าพเจ้าได้ยินข่าวได้รับทราบข่าวจากรุกขเทวดาว่า พุทโธธัมโมสังโฆอุปโนโลเก หรือเศรษฐีได้ฟังก็ ขนลุกอีกบานี่ ฮะ ข้าพเจ้าหูฝาดหรือเปล่าท่านฤาษีท่านพูดให้ฟังใหม่สิ ท่านว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อุบัติขึ้นในโลกเหรอ ใช่แล้วข้าพเจ้าได้ยินจากปากของรุกขเทวดาพูดให้ฟังว่าพุทโธธัมโมสังโฆอุปโนโลเก หูฝาดอีกหรือเปล่านี่ขอฟัง3 รอบนะเมื่อก่อนก็ฟัง3 รอบคนเราทุกวันนี้เนี่ยฟังค่อยรอบเดียวก็เชื่อแล้วนะ ใช่ไหมตาพา แต่นี่เขาต้องฟังคำยืนยันถึง3 รอบนะครั้งพุทธกาล เขาจึงเชื่อนะต้องท่านว่ายังไงนะ ยืนยันใหม่สิ ว่าพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อุบัติขึ้นในโลกจริงหรือ ใช่ พอยืนยันอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้ายั้งท่านไว้ไม่ได้แต่ขอให้ท่านรอข้าพเจ้าสัก7 วัน ข้าพเจ้าจัดแจงลาลูกลาภรรยาแล้วจัดแจงเรื่องใน กิจการภายในนี้ก่อนเพราะว่าจัดแจงเสร็จร้อยก็เพื่อจะได้ขนของทาน500 เล่มเกวียน เดินทางไปพร้อมกับท่านใน7 วันข้างหน้า ฤาษีบอก7 วันข้างหน้าไม่ไหวหรอก ข้าพเจ้าสิ้นชีวิตพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ มันช้าเกินไปเห็นมาขนาด7 วันยังว่าช้าเกินไปนะ รีบที่สุดก็คือรีบด่วนคือการได้ฟังธรรมเป็นของรีบด่วน เนี่ยบุคคลที่มีอินทรีย์กล้าแล้วเนี่ยเขารู้ความรู้สึกว่าสิ่งที่รีบด่วนที่สุดคือการได้ฟังธรรม บอกว่าข้าพเจ้ายั้งรอท่านไม่ได้7 วันนี้นานเกินไป จะไปเดี๋ยวนี้เลยข้าพเจ้าไปเดี๋ยวนี้เลย ชีวิตอาจจะสิ้นเมื่อไหร่ก็ได้ต้องรีบ เศรษฐีก็บอกข้าพเจ้าคงยั้งท่านไม่ได้และข้าพเจ้าอยากจะไปกับท่านเดี๋ยวนี้แต่ว่ากิจการของข้าพเจ้านี่ยังไม่ลาเลยไม่ลาลูกลาเมียเลยไม่ได้ ไม่ แจกแจงกิจการไม่ได้ต้องตาไปก็ไปตัวเปล่าไม่ได้ต้องเตรียมของทาน เลยเตรียมเศรษฐีก็เลยเตรียมขบวนเกวียน500 เล่ม ขนของทานผลหมากรากไม้ข้าวสารอาหารแห้งเตรียมไปรับทำโรงทานเพื่อไปหาพระพุทธเจ้า ฤาษีก็เดินทางไปก่อน พอฤาษีไปถึงก็เข้าไปพบพระพุทธเจ้ากับตัว ขอฟังธรรมพระพุทธเจ้าเลย พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบ ขอบวชในพระพุทธศาสนาฤาษีเหล่านี้บำเพ็ญพจน์ดำเนินตามทางที่พระเจ้าสอน ผมขนเล็บฟันหนังสมาธิขึ้นเพิ่นตั้งมั่นดีแล้วนี่เพิ่นเลยมาพิจารณาร่างกายจนแยกแยะร่างกายตีกายแตกเห็นว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเห็นว่าร่างกายเป็นของเปื่อยของยุ่ยของเน่าของสลายเป็นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดภายใน7 วัน ฤาษีทั้งหมดภายใน7 วัน นั่นแสดงว่าการเข้าถึงภูมิอริยะ ต้องอาศัยตัวปัญญาการดุลพินิจ เห็นไหม เพราะนั้น พวกเราอย่าถือโอกาสว่าไว้วันหลังก่อนวันหลังก่อนนะ การทำความดีทำติดนะพระเจ้าว่าความดีควรทำเสียแต่วันนี้ใครเลยจะรู้ว่า ความสิ้นชีวิต จะมาในถึงในวันพรุ่งนี้เห็นไหมโกชัญญามรณังสุเว มรณะนี่อาจจะมาถึงวันพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะนั้นความดีจงทำเสียแต่วันนี้